ฝันเห็นฟ้าผ่า หรือฝันเห็นฟ้าผ่าลงต้นไม้ ถ้าใครฝันเกี่ยวกับฟ้าผ่านั้น ถือเป็นนิมิตหมายอันดีทีเดียว ทำนายได้ว่าท่านจะได้พบกับลาภลอยโดยบังเอิญ หรือเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ ในเรื่องหน้าที่การงานก็จะประสบความสำเร็จได้เลื่อนตำแหน่งอย่างไม่คาดคิด ทำมาค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง กิจการเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก ดวงความรัก คนโสดอย่าคิดจับปลาหลายมือ เพราะจะมีแต่ความยุ่งยากวุ่นวายตามมาอย่างไม่คาดฝัน คนที่มีคู่ครองแล้วจะต้องระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทาง คุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดีนะ ดวงการงานการเงิน การเงินเข้ามือขวาออกมือซ้าย เก็บเงินไม่ได้ เริ่มเป็นหนี้เป็นสิน กระทบกับชีวิตประจำวัน ระวังให้ดี คนที่ทำธุรกิจอิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี เลขเด็ดเลขมงคล สี่หก สามสาม สี่เก้า สี่สี่หก สามเก้าสาม สองเก้าสี่ หนึ่งสองเก้า